นายจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Bitkub Capital Group Holding จำกัด คาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทองคำมีโอกาสปรับราคาสูงขึ้นได้อีกครับ จากผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะคู่ขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน ซึ่งอาจส่งผลทำให้ความต้องการใช้เงินหยวนนั้นมีมากขึ้น ซึ่งหากเป็นเช่นนี้จีนก็จำเป็นต้องสำรองทองคำเพิ่มขึ้น และยังจะเป็นปีทองของบิตคอยน์อีกด้วยครับ
เราก็เลยสังเกตเห็นปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยราคาทองคำมันขึ้นแบบผิดปกติมากเลย สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว โดยเฉลี่ยจริงๆ สิบ ปีที่ผ่านมา มันขึ้นแค่ digit เดียวเอง นี่ขึ้น double digit สอง digit และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในปีเดียว แต่เทรนด์เนี้ย มันยังไม่หยุดแค่นี้แน่นอน อย่างที่ สอง คือมันมี demand สำหรับ international trade โดยการใช้ใช้หยวนมากขึ้น จีนก็ต้องไปเอาทองคำมา back หยวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สองอย่างนี้รวมกันเนี่ยมันจะทำให้ทองคำเนี่ยมีความต้องการมากขึ้นอีกในอนาคตในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นอีกทรัพย์สินหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทองคำ